สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้เฮามากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เมนูง่ายๆ ยำปลากระป๋องค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กเอามาสองกระป๋องเด้อค่ะทุกคน เทลงไปเลยค่ะ กระป๋องแรกมีสามตัว เมนูมักตุ๊กเลยเด้นี่ ทุกคนเยอะมาก สองกระป๋องหลายแซ่บพอดีค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ บักนาว ไผมักส้มก็ใส่หลายๆ ค่ะทุกคนค่ะ ใส่มะนาวลงไป แล้วก็น้ำปลาค่ะ เครื่องเคียงที่เราเตรียมมาก็สิมีนี่ค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ หอมแดง พริกซอยค่ะ ตะไคร้ซอย แล้วก็พริกป่นค่ะพี่น้องค่ะ คนเลยค่ะ ไผมักกินคือกันเนี่ยค่ะ ยำปลากระป๋องนี่ บ่แม่นเมนูถูกๆ เด้พี่น้อง เมนูง่ายๆ เพราะว่าปลากระป๋องมันไม่ใช่ราคาถูกแล้วนะคะทุกคน ป๋องหนึ่งอะ แล้วป๋องหนึ่งบ่อิ่มอีกต่างหาก ต้องสองป๋อง ป๋องหนึ่งบ่อิ่ม สองป๋องบ่เบิดค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะทุกคน กินข้าวผู้เดียวคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ใส่แบบนี้ค่ะทุกคน หอม นี่ได้ ไข่เจียวดอกแคค่ะพี่น้อง ไข่เจียวใส่ดอกแค เฮ็ดมาหนาๆ ค่ะ ไข่สี่ฟอง แซ่บค่ะพี่น้องคะ ดอกแค ดอกแคบางอันก็สิมีความหวาน บางอันก็มีความขมเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ขมหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ดอกแคตัวนี้ ไผมักกินขมเนาะ ได้เลยค่ะ แซ่บมากทุกคน ถูกใจคัก หอมแดงหน่วยเฮาก็ใส่มาคือกันค่ะ แกล้มผักชี หมากแตงค่ะ เนาะคือเปาะ หวานนำค่ะ เกลือเปาะเนี่ย หวานดี ใช่ค่ะ วันนี้ได้หัวปลี แต่หัวปลีแม่แจ่วนำค่ะทุกคนค่ะ ลุงในซอยนี่แหละ เพิ่นไปสวน เพิ่นเก็บมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ซื้อเลย น้ำใจคนไทยค่ะพี่น้อง น้ำใจเพื่อนบ้าน ให้มาฟรีๆ หัวปลีสด อร่อย เป็นเมนูเฮ็ดง่ายค่ะพี่น้อง ทำง่ายไม่เสียเวลา แซ่บพร้อม ไข่เจียวดอกแคแซ่บๆ เครื่องยำตุ๊กสิใส่บ่หลายดอกค่ะ เพราะว่าตุ๊กมักแบบว่าเอามาแกล้มข้างนอกนำค่ะ หอมแดงใส่เข้าไป อันนี้กินตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ แต่ยังซ้ำสิตัดได้ลงอีก บีบี ใส่น้ำเข้าไปมันฉ่ำๆ อ่ะพี่น้องค่ะ เอาพริกสด พริกซอย พริกกัด เผ็ดเด้อค่ะ แกล้มไข่เจียว แก้เผ็ด <coughs> บ่ทันเซาไออีกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย แต่กินข้าวแซ่บคือเก่า บักแข้งกรอบๆ ตักน้ำราด ต้นหอม หัวปลีนี่ก็จะมีความกรอบ แล้วก็ฝาดค่ะพี่น้อง หัวปลี กับกินข้าวมื้อนี้แบบเจริญอาหารคักค่ะ กินผู้เดียวคือเก่า เผื่อไผถามหาพ่อใหญ่ละ พ่อใหญ่ละออกไปเฮ็ดงานแต่เช้าค่ะทุกคนค่ะ สามสิลงมากินข้าวก่อน ประมาณ 10 โมง อร่อยมาก เห็นยำปลากระป๋อง เพิ่นสิตักข้าวหลายแหมพี่น้อง เยอะไว้ค่ะ เพราะว่าตักข้าวหลายนี่แบบ เดี๋ยวสิกับแกล้มบ่เบิด เดี๋ยวตักข้าวน้อยๆ มีกับแกล้มหลายๆ หัวปี บีบน้ำบักนาวใส่บ่พอ มันเลยดำค่ะทุกคนค่ะ เออ เผ็ด เผ็ดมากเลยทุกคน นี่มีบักถั่วแตงแก้เผ็ด ฉ่ำๆ แซ่บ ข้าวหมดแล้วอ่ะ ตับนี่ก็เหลือไว้ไปแล้ว เป็นไงล่ะ เราซิมแน่ ไข่เจียว เหลือ เวลาตุ๊กกิน ตุ๊กจะกินแบบ ปนกับผัก ยำปลากระป๋องกับผักนะ อันพวกของทอดของแกล้มนะ เหลือตลอดพี่น้องเอ้ย แซ่บมาก เมนูง่ายๆ แต่แซ่บค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมากินข้าวกับยำปลากระป๋อง เมนูง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายเฮ็ดไวบ่เสียเวลาค่ะ เอาละค่ะ ไผมักคลิปนี้เนาะ ตุ๊กก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ